สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ รับผลิตเสื้อกีฬาเสื้อพิมพ์ลายเสื้อทีมทุกชนิดค่ะ วันนี้นะคะมารีวิวกับงานเสื้อทีมของ TJ Swimming Club นั่นเองนะคะ เป็นเสื้อว่ายน้ำค่ะ ดูจากรูปดูออกเลยว่าเป็นเสื้อว่ายน้ำแน่ๆนะคะ เพราะว่าทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ภาพเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะ ให้ดูสีจริงนะคะ เวลาอยู่กับเพื่อนๆนะคะ สีสวยมากเลยสำหรับวันนี้จะเรียกว่าเป็นโทนสีกรมนะคะ เป็นกรมน้ำเงินโทนเข้มๆนะคะ ก็คือสีกรมนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานสวยๆใกล้ๆกันนะคะ มาดูงานด้านหน้านะคะ วันนี้นะคะจะเป็นงานโปโลหรือว่าเรียกว่าคอปกนั่นเองค่ะ คอเสื้อนะคะก็จะเป็นสีกรมนะคะ แล้วก็ดีไซน์นะคะ เริ่มจากบริเวณไหล่ตรงแขนนะคะ ก็จะมีขีด3ขีดนะคะ เป็นโทนสีขาว ซึ่งตรงนี้ค่ะจะทำให้พอตัดกับสีเสื้อก็เลยดูเด่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะรับกับโลโก้ค่ะ โลโก้ทีมนะคะ ที่เขียนว่า TJ เขาเล่นเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะเล่นขอบเป็นโทนสีกรมกับสีเขียว สีเขียวสวยนะคะ สีเขียวเรียกว่าเป็นเขียวมิ้นท์ละกันนะคะ อันนี้คือโลโก้ของลูกค้าเองค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะมีธงชาติไทยค่ะ ธงชาติไทย แล้วก็เด่นๆสุดๆเลยนะคะ ก็คือภาพของคนที่กำลังเหมือนยืนนะคะ แล้วก็มีภาพน้ำสาดเข้ามา ถ้าพับเสื้อนะคะ ถ้าพับเสื้อจะเหมือนตัวซ้ายมือนะคะ ก็คือจะเห็นถึงประมาณขอบกางเกงนะคะ ส่วนถ้าปล่อยใช้เสื้อยาวลงมานะคะ ก็จะถึงประมาณต้นขาค่ะ อันนี้คืองานเสื้อจริงนะคะ ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ งานจริงสวยมากๆนะคะ รวมไปถึงลายน้ำนะคะ ที่เป็นเหมือนน้ำสาดลายคลื่นลายน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ลายสวยเลยค่ะ สีสวยมากนะคะ แล้วก็ดูรู้เลยว่าเป็นนักกีฬาว่ายน้ำจริงๆนะคะ เพราะว่างานเสื้อเขาคุมโทนอยู่แล้ว เป็นโทนสีกรม แล้วก็จะมีสีฟ้าอยู่ตรงข้างๆตำแหน่งโลโก้ด้วยนะคะ ความพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเสื้อทุกตัวนะคะ จะสามารถใส่ชื่อได้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ นี่ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีชื่อเจ้าของเสื้ออยู่นะคะ อันนี้น่าจะชื่อคุณอะไรเอ่ย คุณเนยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวอ่านผิด เนี่ยค่ะ NOEY นะคะ ก็จะใส่เป็นสีเหลือง สีเหลืองตรงนี้นะคะ นี่ งานจริงก็สามารถใส่ได้ทุกตัวนะคะ อยู่ที่ลูกค้ากำหนดเลยค่ะว่าต้องการเสื้อไซส์อะไร ใส่ชื่อทีมว่าอะไรนะคะ อย่างตัวนี้ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ชื่อคุณนอส น่าจะเป็นคุณนอสนั่นเองนะคะ ก็ทุกตัวใส่ได้ค่ะ สั่งงานได้ว่าชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนนะคะ ก็มาคุยแบบงานกันได้นะคะ ส่วนงานด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเด่นเลย เป็นโลโก้ใหญ่ๆของ TJ นะคะ TJ Swimming Club นั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูแบบเต็มๆนะคะดูมุมนี้มุมนี้มุมนี้จะเห็นชัดหน่อยนะคะ ก็คืองานเสื้อจริงอะค่ะ ด้านหลังเขาจะเป็นภาพเหมือนคนเขากำลังหันหลังอยู่ ซึ่งภาพคนก็จะใหญ่เด่นมากๆเลย พอวางเข้ากับด้านบนจะเป็นภาพคนใช่ไหมคะ ส่วนภาพล่างเนี่ยจะเป็นภาพเหมือนคนที่เขากำลังว่ายน้ำแล้วก็กระโดดลงไปด้านล่างอะค่ะใช้ศัพท์ว่ายน้ำไม่ถูกเลยเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> ก็ภาพสวยมากจริงๆภาพสวยมากเพราะว่ามันเข้าธีมกันมากๆนะคะสำหรับงานว่ายน้ำนั่นเองนะคะก็ใครที่ชอบไอเดียงานเสื้อว่ายน้ำแบบนี้นะคะก็สั่งได้นะคะอยากจะใส่เป็นรูปของตัวเองใส่เป็นรูปของทีมงานได้หมดเลยชอบแบบไหนก็สามารถสั่งงานได้นะคะได้ทุกแบบนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งของแขนเสื้อนะคะลูกค้าก็จะใส่เป็นโลโก้ของ TJ ด้วยอยู่ที่ลูกค้าชอบเลยค่ะชอบแบบไหนก็มาคุยกันได้นะคะงานเสื้อก็ ประมาณนี้ค่ะงานจริงสวยมากๆเลยก็ขอบคุณมากๆนะคะทีมงาน TJ Swimming Club นะคะงานเสื้อเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวรีบจะส่งให้เลยนะคะวันนี้ก็ขอตัวไปเตรียมจัดส่งก่อนนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ